หลายคนน่ะคิดว่าตัวเองแบบต้องสำเร็จก่อนติดทีมชาติก่อนต้องแบบเข้าสโมสรดังๆให้ดีก่อนฉันถึงจะแบบมีผลงานที่ดีฉันถึงจะแบบได้มีโอกาสติดทีมชาติแล้วก็ ทำตามความฝันด้านฟุตบอลเลยผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้นะครับทุกคนลองคิดนะว่าถ้าตอนนี้ทุกคนติดทีมชาติแล้ว ทีมชาติชุดใหญ่เลยเนี่ยตอนเนี้ย เขาเรียกตัวเรามีรายชื่อส่งมา นายหรือเด็กชายนะครับ ติดทีมชาตินะครับจะเรียกเก็บตัววันนั้นวันนี้เตรียมตัวให้ดีล่ะ เรารู้สึกไง เรารู้เรื่องเลยใช่ไหมว่าแบบเอาละ ความฝันฉันเป็นจริงฉันรู้สึกภูมิใจที่จะได้แบบโลโก้ทีมชาติติดหน้าอก แต่นะครับมันก็มีเรื่องกดดันตามมาใช่ไหมว่าแบบเอาเฮ้ย ฉัน ต้องทำให้ดีนะฉันต้องไม่พลาด ดังนั้นเวลาที่ฉันฝึกอะไรก็ตามฉันต้องอะไรครับ ฉันต้องทำได้ดีและทำทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะมีผลงานดีตอนเล่นทีมชาติเนาะป่ะ เราเห็นอะไรไหมครับเรารู้สึกแตกต่างจากตอนนี้ไหม จากก่อนที่เราคิดว่าเราแบบ ฉันยังไม่มีอะไรฉันเล่นบอลไม่เก่ง ฉันยังไม่ติดทีมชาติคงไปไม่ได้อะไรเงี้ยคือเนาะป่ะ ความรู้สึกแตกต่างกันเลยเราคิดว่ามันเป็นจริงไม่ได้ซึ่งความจริงไม่ใช่ มันคือความจริงมันคือความเป็นจริงเลยทุกคนสามารถติดทีมชาติได้แบบง่ายๆผมบอกได้เลยนะครับ มันง่ายขนาดนั้นเลย แต่คำถามคือพอเราติดทีมชาติแล้วอะ เราจะทำยังไง เราจะรักษา ฟอร์มการเล่นได้ยังไงแบบแข่งในระดับชาติมันต้องเจอทีมระดับเอเชียทีมเก่งทีมในอาเซียนด้วย เราจะเอาชนะพวกนั้นยังไง ผมถึงบอกนะว่า เราต้องกล้าเล่นเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ฝึกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปเจอทีมเหล่านี้ โอเคละแบบเพื่อเอาชนะทีมแถวบ้านอะไรเงี้ยมันก็ได้อะ แต่ถ้าเป้าหมายเราใหญ่แบบนั้นน่ะ มันก็ต้องมีอะไรมากกว่าวิ่งรอบสนาม10 รอบแล้วก็แบบฝึกซ้อมเบสิกฟุตบอลทุกวันนอกไหม เราจะเห็นอะไรไหมครับว่า เมื่อเราคิดแบบนี้แล้วอะเราคิดว่าเราติดทีมชาติแล้วทุกอย่างมันจะพลั่งพลูมาว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่พอสำหรับฉันฉันต้องเก่งกว่านี้ฉันต้องสุดยอด เรื่องแค่นี้ต้องเป็นเรื่องเล็กการวิ่งรอบสนาม10 รอบมันก็แค่เรื่องจิ๊บๆอย่างเงี้ย เพราะอะไรนะเพราะว่า เกมจริงอ่ะ เกมจริงนะครับถ้าเขารู้ว่าเราหมดแรงปุ๊บอีกฝ่ายเขาพร้อม เจาะฝั่งเรานะครับแล้วก็แบบ เราก็แบบเล่นไม่ดีเลยอะไรเงี้ย คือเขาเล่นอย่างนี้จริงๆนะครับ นั่นแหละครับคือสาเหตุนะครับว่า ทำไมนะครับเราถึงต้องมีวินัยมุ่งมั่นตั้งใจพร้อมแลกที่จะ ไปสู่ระดับนั้น แล้วที่เหลือนะครับมันจะมาเองแบบง่ายๆมันจะแบบ เฮ้ยอันนี้ฉันสามารถทำได้อันนี้ฉันทำได้เฮ้ยมันสบายมาก การเล่นกับคู่ต่อสู้ 2-3 คนแถวบ้านมันเป็นเรื่องที่ง่ายไปเลยหรือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องทำให้ได้อะนึกออกไหม เราจะพบว่าความกลัวเราเริ่มหายไปเราไม่กลัวอะไรแล้วเพราะสุดท้ายคือตอนนี้ฉันติดทีมชาติและฉันต้องการฟอร์มที่ดีที่สุดเพื่อไปเล่นระดับนั้น วิธีคิด ชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยนะครับ เห็นป่าวว่าแค่แบบเปลี่ยนวิธีคิด แต่ผมจะไม่บอกว่ามันคือจิตวิทยาหรือว่าแบบ แนวคิดหลักการคิดวิธีคิด หรือว่าแบบอ้อพี่กำลังพูดในสิ่งที่เป็นโลกสวยนู่นนี่นั่น แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นไงว่าการที่คนเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันเนี่ยมันเกิดจาก สิ่งแวดล้อมหรือตัวเรากันแน่นะครับ เราจริงจังกับมันพอหรือเปล่าล่ะ สมมติว่าตอนนี้ติดทีมชาติอะ เราคิดว่าสิ่งที่ซ้อมอยู่ทุกวันเนี่ยมันดีพอไหม ผมถึงบอกนะว่า มันละเอียดขนาดนี้เลย เราต้องแบบว่าพี่ผมพร้อมแล้วผมทำอย่างนั้นอย่างนี้ผมโคตรฟิตผมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ว่าจะเจอทีมเก่งแค่ไหนผมพร้อมลุย ผมพร้อมจัดการทีมในอาเซียนผมพร้อมเจอระดับเอเชียผมทำอย่างนี้มาแล้วพี่ผมยิงแม่นมากผม มันต้องอย่างนี้เลยนะครับเรื่องจริงเจอเหตุการณ์จริงตอนติดทีมชาติไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงรู้แค่ว่าแบบ ฟอร์มรูปแบบการพิสูจน์มันต้องเป็นอย่างนี้ แบบสมมติว่าโค้ชทีมชาติมาหาเราอย่างเงี้ยแปลบอลให้ดูหน่อย อะไรอย่างงี้นะเราวิ่งทดสอบร่างกายซินู่นนี่นะคือนอกป่ะ เราต้องทำให้โค้ชเห็นแล้วว่าผมทำได้จริง โค้ชไม่ต้องแบบ เขาเรียกไง คิดว่าผมจะดีพอไหมหรือว่า เราต้องขอความเห็นใจจากโค้ชแต่มันคือการที่เราแสดงมาตรฐานว่าละฉันน่ะ พร้อมสำหรับเหตุการณ์เหล่านี้ เพราะว่าโค้ชอ่ะ เขาต้องรับผิดชอบของการแข่งขันอยู่แล้วนะครับ เขาพร้อมจะให้เราลงด้วย แต่เขาต้องการแน่ใจว่าเราลงไปแล้วมันจะเกิดผลที่ดีสำหรับทีมชาติ นึกออกป่ะแบบลงไปโอ้โหยิงประตูได้แน่หรือสร้างโอกาสยิงประตูได้อะไรเงี้ยเพราะอะไรเพราะจากข้อมูลว่า เรายิงแม่นมาก10ลูกเข้า10ลูกอะไรเงี้ยนึกออกป่ะดังนั้นเรารู้เลยนะว่าแบบ ตื่นเช้ามากินเราต้องกินอะไรเราต้องทำอะไรบ้างชีวิตประจำวัน เราต้องฝึกแค่ไหนเราต้อง มีการฝึกทิศทางไปทิศทางหรือเปล่านึกออกป่ะ มันเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเราเลย ถ้าเราอยากได้บอลมากพอนะครับ เราต้องคิดแบบนี้ เรื่องจริงนะครับแบบมันอาจจะไม่ถึงตรงนั้นซึ่งผมไม่สามารถตอบได้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ผมรู้แค่ว่าเราจะดีกว่าตัวเองในตอนนี้แน่นอน เราจะ ก้าวข้ามศักยภาพของเราไปอีกก้าว การที่เราเล่นบอลเก่งกว่าคนอื่นที่ไม่เล่นบอลเกิดจากอะไรอ่ะ ก็เกิดจากการที่เราแบบ ก้าวออกมาที่จะเล่นกับลูกบอลฝึกซ้อมอะไรสักอย่าง จนมันโดดเด่นกว่าคนอื่นแบบผ่านระยะเวลาไปหลายวันหลายเดือนหลายปีอย่างเงี้ยเห็นป่ะ สะสมไปมันก็เก่งเองนะครับสำคัญคือวิธีคิดของเรา โอเคนะครับดังนั้น ตอนนี้ทุกคนติดทีมชาติแล้ว เรารู้แล้วใช่ไหมว่า เราจะต้องใช้ชีวิตยังไง เล่นบอลยังไง กล้าเล่นบอลแค่ไหน โอเคไหมครับใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่าง